ประชาธิปก กษัตริย์ผู้ไม่อาจล้างประชาธิปไตย กษัตริย์สองพระองค์ก่อน คือเบอร์ห้ากับเบอร์หก เป็นคนที่ต่อต้านประชาธิปไตยอย่างมาก โดยองค์แรก คนที่เป็นพ่อนี่นะครับองค์แรก หาว่าพวกที่สนับสนุนระบบรัฐสภานั้น พูดไปโดยรู้งูงูปลาปลา เพราะฝันเฟื่องไปว่าตนเองซึ่งเป็นกษัตริย์ จะทรงประพฤติการอันใดก็ต้องเป็นไปตามทางที่สมควรและยุติธรรม และหลงนึกว่าถึงจะมีสส คนก็ยังคงเชื่อกษัตริย์มากกว่าสส ส่วนองค์ต่อมาองค์ที่เป็นพี่ชายกันนะครับ เบอร์หกนี่เป็นพี่ของเบอร์เจ็ด ส่วนองค์ถัดมา ก็แสดงความเห็นไว้ในหนังสือเรื่องฉวยอำนาจ ว่าการปกครอง แบบเก่าสมบูรณ์ที่สุด เพราะว่า มีราชาเป็นสง่าแห่งแคว้น คำนี้มาตั้งแต่สมัยวชิราวุธรัชกาลที่หกนะครับ คำว่าราชาเป็นสง่าแห่งแคว้นคืออย่างอื่นไม่ต้องมีครับไม่จำเป็นมีราชาพอแล้ว และพยายามต่อต้านระบบประชาธิปไตยอย่างรุนแรง ประดุจผู้ที่ปิดหูปิดตาตนเอง โดยดึงเอาระบบประชาธิปไตยไปพัวพันกับความจลาจลวุ่นวาย ไอ้ที่เรียกว่าลัทธิเอาอย่างนะครับ มันวุ่นวายประชาธิปไตย สู้มีกษัตริย์ไม่ได้สบายบือสบายดีครับไม่ต้องวุ่นวาย ดังเห็นได้จากบทความเรื่องความกระจัดกระจายแห่งเมืองจีน และการจลาจลในรัสเซีย ซึ่งพระองค์แปลมาจากภาษาอังกฤษเพื่อปกป้องสถานภาพที่ได้เปรียบของตนไว้ ก็คือหมายถึงว่า รัชกาลที่หกท่านต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ท่านพูดว่าเมืองจีนไม่ดีประชาธิปไตยไม่ดีรัสเซียจลาจลไม่ดีนะ ความคิดที่ล้าหลังของกษัตริย์ทั้งสองขัดขวางความก้าวหน้าของประเทศชาติจึงถูกพวกผู้ที่รักชาติต่อต้านตลอดมา ซึ่งจากบันทึกของพระองค์เองได้ชี้ว่าตั้งแต่ปลายสมัย เสด็จพ่อแล้วที่มีผู้วิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ในแง่ลบมากขึ้นก็เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงครับหลายๆประเทศเขาเปลี่ยนแปลงช่วง รัชกาลที่ห้า หก เจ็ด บันทึกนั้นมีสาระตรงกับความคิดของเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชาราชที่ว่า นับแต่ปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเป็นต้นมาคือรัชกาลที่ห้า ความเชื่อมั่นในพระบรมราโชบายดูเบาบางลงเกิดมีความเห็นว่า ทำอย่างนั้นจะดีกว่าทำอย่างนี้จะดีกว่า ทำอย่างนั้นเป็นการเดือดร้อนแก่ราษฎร สำหรับรัชกาลที่เจ็ดนั้นมีความทันสมัยกว่าพี่ชายและพ่อ คือเห็นว่า ฐานะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นสิ่งที่ตกอยู่ในสภาวะลำบาก ความเคลื่อนไหวทางความคิดในประเทศแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าระยะเวลาของระบบเอกาธิปไตยเหลือน้อยเต็มที เอกาธิปไตยคือว่าเป็นใหญ่แต่ผู้เดียวแล้วครับคือระบบสมบูรณาสิทธิราชย์ แต่ถึงพระองค์จะรู้เช่นนี้และมีโอกาสเป็นกษัตริย์อยู่หลายปีก็มิได้ผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆให้เกิดขึ้นในเวลาอันสมควร จนทำให้สภาวะการทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองเลวร้ายลงทุกที แม้หนังสือพิมพ์เช่นนครสาร บางกอกการเมืองปากกาไทยสยามรีวิวศรีกรุงและไทยหนุ่ม จะเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาประชาธิปไตยและเศรษฐกิจ หนังสือพิมพ์ไทยหนุ่มฉบับกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึงกับเสียดสีพวกศักดินาว่า อย่าว่าแต่ราษฎรที่ไม่ได้รับการศึกษาจะเป็นพลเมืองที่ถ่วงความเจริญของประเทศเลย ถึงพระเจ้าแผ่นดินที่มีชีวิตไม่เต็มความก็เป็นภัยกับประเทศเหมือนกัน แต่พวกเจ้าก็ยังคงแสดงทีท่าว่าเป็นพระอิฐพระปูน สิ่งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อันเป็นฝันร้ายของพวกศักดินาพวกอนุรักษ์นิยม ที่จะต้องจดจำไปตลอดชีวิตและเพราะเหตุนี้เองที่ทำให้รัชกาลที่เจ็ด ต้องสละราชสมบัติ พงศาวดารตอนนี้ ตำนานกรุงรัตนโกสินทร์ การเมืองภาคประชาชน เป็นประวัติศาสตร์อีกแนวหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ที่มีผู้พยายามค้นคว้า ใครอยากอ่านฉบับเต็มนะครับไปเปิดดูตามเว็บ จะเป็นเว็บ Hello สยามในหลายๆเว็บมีทิ้งไว้ครับ ก็จะมีการอ้างมีที่มาที่ไป ที่เอามาเล่าให้ฟังนี้ เป็นฉบับที่มีการปรับปรุงแล้วนะครับ พยายามลดอคติ คือบางครั้งเป็นการเขียนด้วยอารมณ์ เขียนด้วยความคิดความเชื่อ ก็พยายามจะตัดตรงนั้นออก จะเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ที่เป็นจริง ที่เป็นเหตุเป็นผล ที่เป็นวิทยาศาสตร์ มันต่างจากประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนนะครับ ที่เราเคยเรียนในห้องเป็นประวัติศาสตร์ที่เขาเขียนของเขาเองไม่ใช่ประวัติศาสตร์ เป็นการเขียนเพื่อสดุดีเพื่อยกย่อง คนบางกลุ่มบางพวก ว่าเขาเป็นคนดีไม่เคยทำผิดเป็นเทวดาจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นผู้มีบุญคุณกับประเทศนี้ แล้วมองประชาชนว่าประชาชนเป็นผู้อยู่อาศัย ประชาชนเป็นเพียงไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ข้าแปลว่าขี้ข้านะครับประชาชนเป็นทาส แต่สมัยนี้มันเปลี่ยนแล้วนะครับ สมัยนี้มนุษย์มีความเท่าเทียมกัน ไอ้สมัยก่อนมันแล้วไปแล้วครับสมัยก่อนไม่เจริญ ก็แล้วไปแล้วถือว่าแล้วแล้วกันไป มาสู่สมัยใหม่ก็ต้องว่ากันตาม ระบอบประชาธิปไตย มนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ไอ้ที่พูดนี่ไม่ใช่ให้ใครเลิกนับถือใครไม่ใช่นะครับแต่ที่พูดเพื่อให้เห็นว่าความจริงมันคืออะไร ทำไมคนจึงเท่าเทียมกันทำไมเราต้องใช้ประชาธิปไตยเพราะมนุษย์เท่าเทียมกัน มนุษย์จะดีจะชั่วจะน่านับถือหรือไม่อยู่ที่การกระทำ มิใช่อยู่ที่ชาติกำเนิดครับ ชาติกำเนิดบางครั้งยกย่องว่าเป็นชาติกำเนิดที่ดีแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งเป็นชาติกำเนิดที่ชั่วร้ายก็ได้ครับ เป็นชาติกำเนิดที่เอาเปรียบผู้คน เป็นชาติกำเนิดที่เห็นแก่ได้เป็นชาติกำเนิดที่กดประชาชนลงเป็นไพร่ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ ประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เราต้องมีความเชื่อมีความเข้าใจว่า คนทุกคนเกิดมาเท่ากัน จะดีจะชั่วอยู่ที่การกระทำอยู่ที่กรรม กรรมคือการกระทำนะครับไม่ใช่กรรมคือสิ่งที่ทำไว้แต่ชาติก่อนกรรมคือการกระทำในปัจจุบัน จะนับถือใครไม่นับถือใครอยู่ที่การกระทำ กฎหมายคือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็เพื่อให้มีความคิดความเข้าใจในสิ่งที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริง อยู่ร่วมกันอย่างสงบอย่างสันติ อย่างมีความเข้าใจ อย่างที่มีความจริงใจ อย่างที่รู้หน้าที่ ควรปฏิบัติอะไรไม่ควรปฏิบัติอะไร แล้วในโอกาสต่อไปก็เข้าใจว่าจะได้อ่านบทต่อไปนะครับ ซึ่งก็พยายามดัดแปลงให้มาสอดคล้อง กับยุคสมัย ก็วันนี้ ก็คง ขอยุติลงในเวลาเท่านี้นะครับแล้ว ได้พบกันใหม่ถ้าไม่มีปัญหาก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ การเมืองภาคประชาชน พงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ ตอนที่สี่ อานันทมหิดล กษัตริย์หนุ่ม ผู้เป็นเหยื่อของความทะเยอทะยาน ความขัดแย้งของพวกศักดินาปัจจุบัน เริ่มขึ้นเมื่อรัชกาลที่เจ็ด สละราชสมบัติ เนื่องจากรัชกาลที่เจ็ดไม่มีพระอนุชา ไม่มีพระโอรส ไม่มีพระธิดา ตามกฎมณเฑียรบาลการสืบ ราชสันตติวงศ์ จะต้องกระทำโดยการสืบเชื้อพระวงศ์จากวงในสุดออกมา ซึ่งท่านแรกก็คือพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ แต่เนื่องจาก พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์มีแม่เป็นชาวรัสเซีย มีพระชายาคือเมียเป็นชาวอังกฤษ เป็นการผิดกฎมณเฑียรบาล จึงไม่สามารถขึ้นเป็นกษัตริย์ได้ องค์ถัดมาคือ พระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์ แต่เนื่องจากมีพระชายาหรือมีเมียเป็นชาวตะวันตกเป็นฝรั่ง จึงไม่ได้รับการ เลือกอีกเช่นกัน ตำแหน่งนี้จึงตกมาอยู่กับพระองค์เจ้าอานันทมหิดลในที่สุด อันที่จริงพระองค์เจ้าอานันทมหิดลและพระองค์เจ้าภูมิพล มีพ่อ คือกรมหลวงสงขลานครินทร์ กับนางสาวสังวาลตลพัฒน์ ซึ่งเป็นหญิงสามัญชนลูกจีน ลูกที่เกิดมาจึงมีศักดิ์เป็นเพียงหม่อมเจ้าเท่านั้น แต่เนื่องจากกรมหลวงสงขลานครินทร์ เป็นบิดาทางการแพทย์ สร้างคุณงามความดีไว้มาก รัชกาลที่เจ็ดจึงโปรดเกล้าให้ลูกของกรมหลวงสงขลาเลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นพระองค์เจ้า เพื่อตอบแทนที่กรมหลวงสงขลา ต้องสิ้นพระชนในวัยหนุ่มฉกรรจ์ โดยการบุกเบิกการแพทย์ไทย เมื่อครั้งที่พระองค์เจ้า อานันทมหิดลเป็นกษัตริย์ พระองค์มีอายุเพียงเก้าพรรษาเท่านั้น และกำลังศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ รัชกาลที่แปด เมื่อทรงพระเยาว์ เมื่อทรงพระเจริญวัยขึ้น ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมามาก โดยเฉพาะความรู้ทางด้านการปกครอง ถึงแม้พระองค์จะได้ชื่อว่ามีเชื้อสายกษัตริย์ แต่ก็มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนอยู่ดีกินดี มีการปกครองตนเอง อีกทั้งได้รับอิทธิพลจากการสละราชบัลลังก์ของรัชกาลที่เจ็ด จึงมีพระราชดำริที่จะสละราชสมบัติและเลิกล้มระบบกษัตริย์ เพราะเห็นว่ายุคนี้การเป็นกษัตริย์นั้นเป็นการเอาเปรียบประชาชน และผู้ปกครองประเทศควรมาจากการเลือกตั้ง โดยพระองค์จะลงเล่นการเมืองในระบอบประชาธิปไตยด้วยตนเอง เรื่องนี้อาจทำให้ราชวงศ์ไม่สบายใจมาก ทำให้เกิดความขัดแย้งกันขึ้นได้ เหตุการณ์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ รัชกาลที่แปด ทรงเห็นด้วยกับความคิดในการปรับปรุงประเทศ ของด็อกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ ซึ่งเคยเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อยู่ระยะหนึ่ง โดยเฉพาะเค้าโครงเศรษฐกิจของชาติที่มีเนื้อหาการจัดระบบสหกรณ์ และการปฏิรูปที่ดินอย่างขนาดใหญ่ทั่วประเทศ และเรื่องนี้กระทบผลประโยชน์ของพวกศักดินาอย่างรุนแรง เพราะพวกศักดินาเป็นเจ้าที่ดินส่วนใหญ่ของประเทศ พวกศักดินาจึงใส่ร้ายหาว่าด็อกเตอร์ปรีดีพนมยงค์เป็นคอมมิวนิสต์ เนื่องจากรัชกาลที่แปดเป็นกษัตริย์หนุ่ม ที่มีเลือดรักชาติแรงกล้า และเห็นใจประชาชนเป็นพื้น จึงทรงออกนั่งตุลาการด้วยตนเอง ทั้งยังออกเยี่ยมประชาชนอยู่เนืองๆ เช่นคนจีนที่สำเพ็ง ซึ่งปรากฏว่าชาวจีนถวายความนับถือและจงรักภักดีมาก การออกเยี่ยมตามที่ต่างๆทำให้พระองค์ได้สัมผัสกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างแท้จริง ทำให้ความคิดของพระองค์ ยิ่งขัดแย้งกับพวกศักดินามากขึ้นเป็นลำดับ ราชวงศ์จึงมีความหวาดประหวั่น และยอมไม่ได้ที่พระองค์มีแนวโน้มว่า อาจจะลาออก หรือยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ อันหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงและผลประโยชน์ จำนวนมหาศาล ที่จะดลบันดาลความสุขสบายแก่ตนเองและ